วิธีการบอกรักที่ไม่ต้องใช้คำว่ารักนะคะ หลายคนที่บอกรักไม่เก่ง พูดคำว่ารักแล้วมันรู้สึกเขินใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูวิธีอื่นกันสิว่ามันมีวิธีการไหนบ้างที่สามารถบอกรักนะคะ คนที่เรารักได้เนี่ยให้เขาได้สัมผัสสิ่งนั้นจากใจเราจริงๆได้บ้างนะคะครูเกรซมั่นใจว่าถ้าเกิดทุกคนทำได้นะ ความรักของพวกเราเนี่ยจะหวานชื่นมากๆเลยนะคะ อันแรกนะก็คือพูดขอบคุณให้เก่ง หน้าที่ของเรานะคะ เวลาเราอยู่กับคู่เนี่ยเราพยายามดูซิว่าเขาได้ทำอะไรที่ มันดูแล้วอ่ะมันอยากจะแบบ ต้องให้คำขอบคุณกับคนคนนี้จริงๆเนี่ยครูจะบอกว่าคำขอบคุณเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้เขาทำให้คุณเรื่องใหญ่ๆเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะก็สามารถขอบคุณได้เช่นสมมุติเขา หยิบเสื้อผ้ามาให้คุณเนี่ยมาวางไว้เนี่ยค่ะก็ถือว่าอันนั้นเขาทำให้ถูกไหมหรือว่าเขาเดินไปหยิบน้ำให้เขาเดินไปเปิดประตูรถให้เขาเดินไปเปิดประตูรั้วให้หรือเขาเอาอาหารไปให้น้องแมวอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเราสามารถหยิบขึ้นมาขอบคุณได้หมดเลยนะไม่ใช่มองว่าหน้าที่ <laughs> ถ้าเรามองว่ามันเป็นหน้าที่เราจะไม่สามารถพูดคำว่าขอบคุณเนี่ยขึ้นมาจากใจเราได้เลย ครูจะบอกว่าคู่รักที่อยู่กันยืดนะคะคือคู่รักที่ พูดคำว่าขอบคุณเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคำนี้มันสามารถที่จะ สื่อสารให้อีกคนหนึ่งรู้ว่าเราภาคภูมิใจที่มีเขาอยู่ในชีวิต เก็ตไหมคะถ้าเกิดเราไม่ขอบคุณเลยอ่ะแสดงว่าโอ้โหอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์เลยอยู่ไปก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลยอยู่ไปก็เหมือนกับ ไปวันๆไม่ได้รับการเติมเต็มในเรื่องของจิตวิญญาณอะไรเลยแบบนี้คนที่อยู่ด้วยเขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ที่ทำให้เขารู้สึกมีตัวตนหรือมีคุณค่าขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำขอบคุณนะคือสิ่งที่เราต้องให้คู่ของเราทุกวันนะคะอันที่สองนะคะก็คือคำพูดชื่นชมนั่นเองนะสิ่งที่หอมหวานที่มนุษย์ทุกคนอยากจะได้ยินคือคำชื่นชมเพราะหลักจิตวิทยาบอกไว้ว่ามนุษย์เนี่ยโหยหาการยอมรับนะคะเป็นจุดที่สูงมากๆเลยที่มนุษย์ต้องการ จะโหยหาสิ่งนั้นมากๆคำชื่นชมเนี่ยเป็นการ โชว์ให้โลกนี้เห็นว่าเขามีตัวตนได้รับการยอมรับ ถูกไหมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ ดูเป็นคนไร้ค่าไร้ราคา แต่ถ้าเขาได้รับการชื่นชมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโอ้อีโก้เขาขยายโอ้ยได้รับการยอมรับนับถืออ่ะถูกไหม สิ่งที่ มนุษย์เนี่ยทำอยู่ทุกวันนี้คุณเชื่อไหมว่า ทุกคนที่ลงมือทำแต่ละอย่างในแต่ละวันเนี่ย ลึกๆแล้วอ่ะ อยากจะให้ใครเนี่ยมาบอกหน่อยว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยถูกต้องสิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันดีสิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันใช่ เราลองสังเกตจากการที่ เวลาเพื่อนๆของเราเขาโพสต์สื่อโซเชียลดูสิ เห็นไหมถ้าเกิดมีใครเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าสวยจังเลยดีจังอะไรอย่างเงี้ยคือมีส่วนร่วมกับคอมเมนต์นั้นของโพสต์นั้นของเขาเขาจะรู้สึกดี อันนี้ก็เป็นการ confirm อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันเขียนลงไปในคอนเทนต์อะ เธอยอมรับไหมฉัน จะทำดีไหมฉันทำใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ลึกๆนะคะที่มนุษย์ทุกคนต้องการทุกคนจะโหยหาคำชมตลอดทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราชมให้มันถูกจริตเนี่ยค่ะคู่รักของเราเนี่ย เขาจะรักเรามากเลยนะไปไหนไม่รอดนะคะ หลายคู่ที่มีปัญหามือที่3มีปัญหาความรักความสัมพันธ์อยู่ขณะนี้เกิดจากเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะคุณไม่เคยชมกันคุณไม่เคยขอบคุณเขา เพราะฉะนั้นการอยู่กับเราเขาถึงรู้สึกเหมือนกับขาดอะไรอยู่ตลอดเวลา คุณเชื่อไหมบางทีเนี่ย เราเนี่ยดีกับเขามากเลยนะ ให้เงิน support เลี้ยงดูอย่างดีทุกอย่างซื้อให้หมด แต่เราไม่เคยชมคู่ชีวิตของเราเลยเขาก็จะรู้สึก เขาไม่เติมเต็มค่ะ นี่คือการทำงานของจิตใจของมนุษย์เราลองสังเกตดูนะ สมมตินะคู่ชีวิตนะคะเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราซื้อให้ทุกอย่างเรา support ทุกอย่างเราให้โอกาสเขาหลายๆอย่างเราทำเพื่อเขาแทบจะทุกอย่างเลยบางคนทำดีกับแฟนเยอะมากแต่ เวลาแฟนไป add มือที่3มาคุยก็บอกว่าผมรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วผมไม่เติมเต็ม เกิดจากอะไรเอ่ย เขาโหยหาคำชมโหยหาคำขอบคุณโหยหาการยอมรับ เก็ตไหมเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้คุณต้องเก่งมากๆนะคะครูเกตได้ สรุปเนาะประโยคนะคะการชมแบบจิตวิทยานะคะอันนี้คุณสามารถใช้ชมแฟนก็ได้สามีภรรยาก็ได้ชมคู่ธุรกิจของคุณก็ได้ชมหัวหน้าชมลูกน้องชมเพื่อนชมบริวารได้หมดเลยนะคะใช้กับมนุษย์ ทุกคนได้หมดอันนี้ครูจะสรุปไว้ให้100กว่าประโยคนะคะในการชมให้ได้ใจคนไปครอง ซึ่ง ก็จะแทรกในเรื่องของจิตวิทยาไว้ทุกประโยคเวลาอ่านเนี่ย ให้รู้ว่าที่ครู list เป็นตัวอย่างให้เนี่ยคือครูสอดแทรกจิตวิทยาไปให้แล้วนะคะ การชมที่ดีคุณจะต้อง ขยายอีโก้เขา จะต้องทำให้เขารู้สึกเขาได้รับการยอมรับ จะต้องทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันถูกแล้วมันใช่แล้วเธอมาถูกทางแล้วจ้ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าทำให้เขารู้สึกเป็นคนสำคัญ อันนี้ก็สำคัญนะถ้าเกิดคนที่อยู่กับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนสำคัญเขาจะไม่อยากอยู่เพราะฉะนั้นคำชมเนี่ยครูจะสอดแทรกวิธีการพูดเชิงลักษณะแบบนี้ไว้ด้วยครูเกตได้ทำอีบุ๊กนะคะในเรื่องของการชมเนาะไว้2เวอร์ชัน เวอร์ชันแรกจะเป็นแบบภาษาไทยนะคะราคาโปรตอนนี้999นะคะแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นแบบภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกับภาษาไทยแต่เป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยราคาโปรตอนนี้ 1,690 บาทนะคะหรือใครที่อยากได้แพ็คคู่ก็สามารถทักหาแอดมินได้นะคะ คำชมทั้งหมดเนี้ยคุณสามารถไปเปิดภาพแล้วก็กดอ่านทางโทรศัพท์ได้เลย ครูจะส่งให้พวกคุณ ช่องทางแชทแล้วก็หรือใครจะรับทางอีเมลด้วยก็ได้นะคะ สามารถแจ้งแอดมินไปที่ช่องทางที่ครูเกรซขึ้นให้นะ อ่ะวิธีต่อมานะคะ วิธีการบอกรักแบบที่ไม่ต้องพูดคำว่ารักเนาะอันที่3ก็คือการบริการแบบ รู้ใจ อันนี้หลายคนมองข้าม คุณรู้ไหมว่า คนที่เก่งบริการคู่รักตัวเองนะคะ แบบคนรู้ใจเลยนะ อ่านใจได้อะ คนที่มีคุณสมบัติเนี้ย แฟนมักจะเลิกยาก คนที่สามารถบริการแฟนแบบอ่านใจได้นะคะ แฟนจะรู้สึกว่าไม่มีคุณแล้วรู้สึกมันโหงเหวงจังเลยอะ รู้สึกเหมือนมือซ้ายมือขวาหรือคนสำคัญในชีวิตหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องยืนอยู่จุดนี้ให้ได้จุดที่บริการแฟนแบบอ่านใจได้นะคะ เช่นสมมุติว่า วันนี้คุณเห็นแล้วว่าแฟนคุณเนี่ยงานยุ่งมากตารางนี่แบบแน่นเอียดเลย เขามีอะไรต้องทำเยอะมากในขณะที่เราอ่ะ วันนี้อาจจะมีเวลาว่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แฟนของเราคิดในหัวคืออะไรโหนี่ถ้ามีใครมาช่วยดึงงานของเราไปทำบ้างสัก 2-3 อย่างก็คงดีนะ ฉันจะได้เสร็จเร็วขึ้น ฉันจะได้เข้านอนเร็วขึ้น ฉันจะได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น เห็นไหมในหัวเขาเล่นแบบนี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือไปถามเขาสิว่า ไอ้สองอย่าง 2-3 อย่างที่ผมพอทำได้เดี๋ยวผมดึงมาทำเลยโอเคไหมเดี๋ยวคุณจะได้ทำในส่วนนี้ไป เวลาเขาได้ยินแบบนั้นเขารู้สึกไงคะโอ้ชื่นใจจังเลยอะ ใช่ไหมคะรู้สึก อยากรักให้มากๆเลย เพราะว่าในหัวของเขาเขากำลังต้องการสิ่งนั้นอยู่ไงทีเนี้ยพอเราไป สนองเขาได้เขาก็จะรู้สึกว้าวคุณคือคนที่ใช่สำหรับฉันมากๆแต่ว่าอันเนี้ยมันต้องดูว่าบริบทของคุณน่ะยุ่งหรือว่างที่จะช่วยเขาหรือเปล่าด้วยนะคะ หรือการบริการแบบรู้ใจเช่นว่าแฟนเรากลับมาจากที่ทำงานเราเป็นผู้หญิงเราอยู่บ้าน เขามาจากที่ทำงานบางทีเขาเหนื่อยมากเขาเครียดมามากๆแล้ว เวลาเขามาถึงเนี่ยเราต้องรู้นะว่าเขาไม่ต้องการที่จะ คือยังไม่พร้อมที่จะรับปัญหาเพิ่มในขณะที่มาถึงบ้านขณะนั้น บางทีเนี่ยกว่าเขาจะมาถึงเราเนี่ยโอ้เขาต้องเครียดจากงานมาหนึ่งและลูกน้องละหัวหน้าบ้างละเรื่องงานลูกค้าบ้างละแล้วต้องขับรถมาอีกถูกไหมบางทีบนรถก็โอ้คนนู้นเครียด เจอจราจรติดบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมด เวลาเขามาถึงสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรคะอยู่เงียบๆน้ำเย็นๆแอร์เย็นๆขอนั่งบนโซฟาแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมแต่ถ้าเกิดแฟนเรามาถึงแล้วเราทำกลับกันพี่อย่างนั้นอย่างนี้ปัญหามาเต็มไปหมดเลย เขาอยากเข้าบ้านปะ ไม่อยากเข้า เขารู้สึกว่าโอ้เดี๋ยวไปแล้วเจอปัญหาแน่นอน อันนี้เราต้องอยู่ให้เป็นด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวค่อยพูดกัน ให้เขาได้สงบจิตสงบใจก่อน อันนี้คือการบริการแบบอ่านใจได้ ถ้าเขามาถึงก็เอาเปิดแอร์รอไว้หน่อย หรือว่าหาน้ำเย็นๆมาให้เขาทานนะคะ ต่อมาข้อที่4นะคะ ก็คืออยู่เคียงข้างนะคะ อันนี้เป็นการบอกรักนะ เป็นการบอกรักที่ไม่ต้องพูดคำว่ารัก อยู่เคียงข้างหมายถึง ในขณะที่คุณกำลังต้องการใครสักคนหรือเขาต้องการใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณรู้ไหมว่าคนที่อยู่เคียงข้างนี่ไม่ได้หาง่ายๆนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบที่จะอยู่เคียงข้างกับความสุข หรือคนที่มีความสุข หรือคนที่ต้องได้ประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีใครสักคนหนึ่งอ่ะมาอยู่เคียงข้างเราในขณะที่เรากำลังดิ่งสุดๆ ดาวสุดๆ มีปัญหา ต้องการคนฟัง ต้องการคนที่แบบจะซบลงไปได้ พิงใจลงไปได้สักหน่อยอย่างเงี้ย อันนี้คือคนที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วนี่คือการบอกรักอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้รักกันจริงอ่ะ เวลามีปัญหาเป็นยังไง เพ่นแน่นอน เพ่นนาบเลย <laughs> ไม่เอา ฉันไม่เอาปัญหา ฉันต้องการแค่ความสุขของเธอเท่านั้น อันนี้เราเจอคนที่เขาไม่ได้รักเรา นะคะ ถ้าเกิดคุณเจอคนที่อยู่เคียงข้างกับคุณตลอดนะ ในยามที่คุณ มีปัญหา อันนั้นนะครูเกณฑ์มองว่าคือการบอกรักที่ นั่นแหละจริงใจสุดๆแล้วนะคะข้อต่อมาก็คือการกระทำนั่นเอง การกระทำที่บ่งบอกว่าคุณรักเขาอ่ะ มันจะมีหลายรูปแบบมาก บางทีคุณอาจจะไม่ได้พูดคำว่ารักออกไป แต่มันมีการกระทำหลายๆอย่างที่โชว์ได้ว่าเนี่ยคือการบอกรักจริงๆ เช่น การดูแลเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆให้แก่กัน และคุณเชื่อไหมว่า คนส่วนใหญ่จะประทับใจกับการดูแลเล็กๆน้อยๆนี่แหละมากๆเลย บางทีเนี่ยเราไปทำเรื่องใหญ่ๆให้เขาอ่ะเขายังไม่ประทับใจเท่ากับเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรนิดเนี่ยนะ <laughs> ยังไม่เท่านะคะ นึกออกปะเพราะฉะนั้นอ่ะ อันนี้คือความน่ารัก คนที่น่ารักก็คือคนที่เห็นว่าเรื่องเล็กน้อยอ่ะก็คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน แล้วก็พยายามดูแล พยายามทำให้อะไรเงี้ยครูยกตัวอย่าง สมมุติว่าแฟนเราเนี่ยเขาเป็นคนที่ อยากกินขนมอันนึง อยากกินขนมอันเนี้ยเป็นขนมไทยอะอยากกินมากชอบมาก แต่ว่ามันไกลอะหรือ เขารออยู่ที่บ้านแล้วคุณกลับมาจากที่ทำงาน แต่การที่ คุณจะแวะร้านเนี้ยบางทีต้องรอคิวนาน หรือว่าต้องวนรถไปซื้อมาให้เขา ทีนี้ถ้าเกิดคุณทำสิ่งนี้ให้เขาได้กลับมาแล้วถือขนมนั้นมาด้วย โอ้โห นี่คือการบอกรักเลยนะ เขาก็ต้องรู้แล้วว่า โอ้โห กว่าจะซื้อมาได้ อันที่หนึ่งต้องไปรอคิว อันที่สองอาจจะต้องไปวนรถ นี่คือการแสดงออกความรักนะคะ เพราะถ้าเกิดไม่รักกันจะไปทำไมเสียเวลาถูกไหมหรือว่าโอ๊ยหงุดหงิดกลับดีกว่าไปนอน แต่ถ้าเกิดเสียเวลาไปยืนรอคิวให้อีกครูว่าอันนั้นอะคือการบอกรักที่ มันเป็น ความชื่นใจ ถูกไหมหรือวิธีการบอกรักอีกอย่างนึงก็คือว่า สมมุติในเวลาที่คุณไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ด้วยกันอะ เช่นสมมติว่าอีกคนนึงกำลังมีปัญหาอยู่อะไรอยู่บางทีอีกคนนึงเลือกที่จะไม่อยู่ด้วยก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดอีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรพี่อยู่เป็นเพื่อน อะไรแบบเนี้ยนี่คือการแสดงออกความรักอย่างหนึ่งที่น่ารักมากๆไม่ต้องบอกแล้วว่าพี่รักหนูอะแต่ว่าพี่อยู่กับหนูอะนั่นคือพี่รักหนูมากๆนะจ๊ะ หลายคนอะมองไม่เห็นจุดเนี้ยเวลา แฟนของเราอะเขามีสิ่งเหล่านี้ให้กับเราเราก็บอกไม่เห็นบอกรักหนูเลยเขาไม่เห็นบอกรักผมเลยแต่บางทีเราไม่ได้มองสิ่งที่เขาทำไง การกระทำอ่ะมันจะดังมากนะถ้าเกิดคุณมองให้เห็นคุณใช้ใจมองเขาคุณจะเห็นเลยว่าโอ้ไม่ธรรมดา มันยิ่งใหญ่กว่าคำว่ารักด้วยซ้ำถูกไหมเวลาคุณมีปัญหาแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะอยู่ด้วย อันเนี้ยครูว่าโอ้โคตรพีคแล้วนะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจงมองให้เห็นนะว่าบางครั้งอ่ะเขาไม่ได้บอกรักเรา แต่เขาทำในสิ่งที่มันเป็นการสื่อสารว่าเขารักคุณมากๆนะคะ แล้วทั้งหมดนี้นะเป็นการบอกรักแบบที่ไม่ต้องใช้คำว่ารักนะคะใครที่อยากจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้กับแฟนนะคะก็เอาไปใช้ได้เลยครูมั่นใจว่าคุณจะ ได้ใจแฟนมาครองแน่นอนเพราะว่ายังไงเขาต้องสัมผัสได้อยู่แล้วนะคะโอเคนะกดไลค์กดแชร์ครูเกรซด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูเกรซทุกช่องทางด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ